สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พี่ยามกลับมาที่แปลงของพี่ยามเอง หรือว่าโพสต์ภาพไปให้เพื่อนๆได้ชมกันหลายครั้งแล้วว่าเป็นแปลงที่เราปลูกโดยใช้ดินก้นสระแล้วก็มีการปรับปรุงบำรุงดินเพิ่มอินทรีย์วัตถุมีการใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินที่ดินมันขาดมานะครับตอนนี้ใบชุดที่สองออกมาก็ได้ใบมาในปริมาณที่เหมาะสมคราวนี้เนี่ยถามว่า ใบมาปริมาณเนี้ยปกติพี่ยามจะต้องทำไงมันบ้างนะครับเดี๋ยวพี่ยามพาไปดูใกล้ๆ ถ้าเกิดใบมาถึงขนาดเนี้ย พี่ยามก็จะ ทำให้ใบมันแก่โดยการฉีดพวกแมกนีเซียมไนเตรตหรือกรณีที่พบการขาดจุลธาตุพี่ยามก็จะใช้พวกจุลธาตุนะครับซึ่งก็จะเป็นจุลธาตุรวมเลยฉีดไปรวมกันถามว่าทำไมถึงต้องฉีดจุลธาตุรวมเดี๋ยวพี่ยามพามาดูใกล้ๆครับ อาการที่บ่งชี้ว่าเราจะเป็นต้องฉีดจุลธาตุรวมก็คือ ลักษณะของใบที่ออกมาแล้วเนี่ยมันยังมีลักษณะของอาการเป็นจุดๆเป็นแบบเนี้ยแสดงว่าธาตุอาหารในใบที่ไม่สมดุลกันคือขาดโดยเฉพาะพวกกลุ่มจุลธาตุเนี่ยถามว่าเอ๊ะทำไมจุลธาตุมันขาดในต้นทุเรียนล่ะปัญหาหลักของดินที่ปลูกทุเรียนก็คือปกติประเทศไทยเราจะเจอภาวะดินเป็นกรดถามว่าทำไมดินเป็นกรดดินเป็นกรดเพราะว่าฝน ตกมาอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ประเทศไทยเป็นประเทศที่เขาเรียกเขตฝนนะครับพอฝนมันตกมาเนี่ยมันก็จะมีการชะล้าง ธาตุอาหารจากผิวดินไป ธาตุอาหารที่เป็นธาตุอาหาร เขาเรียกว่าแคลเซียมแมกนีเซียมไนโตรเจนโพแทสเซียมเนี่ยถูกชะล้างไปพวกนั้นส่วนใหญ่เป็นประจุบวกแล้วมันก็จะเหลือไฮโดรเจนไอออนซึ่งเป็นประจุบวกเหมือนกันไว้ในดินมันก็เลยเป็นที่มาของดินที่เป็นกรดนอกนี้นะครับเวลาที่ฝนตกเราจะเห็นว่าน้ำฝนเนี่ยมันก็จะชะล้างไปที่ดินนะครับบางทีเนี่ยเห็นเป็นน้ำท่วมขังพวกเนี้ย มันจะ ไปละลายเอาพวกคาร์บอนไดออกไซด์ในดินเนี่ยรวมเป็นกรดคาร์บอนิกซึ่งกรดคาร์บอนิกมันแตกตัวง่ายมันก็เลยกลายมาเป็นตัว ไฮโดรเจนไอออนทำให้ดินเรายิ่งกลายเป็นกรดอีกเพราะนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบมาถึง ใบทุเรียนของเราเวลาที่เขาเติบโตเนี่ยมันก็จะเกิดอาการขาดจุลธาตุอย่างชัดเจนเลยวิธีการแก้ไขการขาดจุลธาตุนะครับปกติ ถ้าเกิดพี่ยามเดินดูเนี่ยมีอาการของการขาดจุลธาตุเนี่ยพี่ยามจะพ่นจุลธาตุรวมเข้าไป สองรอบระยะใบที่ กลางแล้วเนี่ยนะครับจนทั้งถึงใบแก่ พ่นระยะใบที่กลางแล้วใบเพสลาแล้วนะครับอย่าไปพ่นระยะใบที่เพิ่งจะ แตกปีแดงมานะครับเพราะว่าถ้าเป็นช่วงปีแดงมาเนี่ยเราแตกไปเนี่ยใบเขายังกลางไม่เต็มที่เขายังไม่สามารถจะรับพวกธาตุอาหารได้เต็มที่แต่ถ้าใบมันขยายมาขนาดเต็มที่เนี่ยพื้นที่ในการรับธาตุอาหารก็จะมีมากขึ้นอีกส่วนหนึ่งที่พี่ยามอยากเล่าก็คือบางคนอยากถามว่าพี่ยามอย่างนั้นผมฉีดแมงกานีสฉีดเหล็ก ฉีดแมกนีเซียมเข้าไปเป็นการเฉพาะได้ไหมหรือว่าบางคนก็บอกอุ้ยสังกะสีได้ไหมเพราะว่าสังกะสีเนี่ยมันก็เป็นตัวช่วยทำให้ออกซินทำงานได้ดีทำให้ใบขยายขนาดใหญ่ทำให้พืชดึงไนโตรเจนได้มากขึ้น อันนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรา รู้อย่างแน่นอนว่ามันขาดธาตุอะไรเนี่ยอาจจะฉีดอย่างนั้นก็ได้แต่ที่พยายามเจอในแปลงเนี่ยโดยส่วนใหญ่มันยากที่จะวิเคราะห์ว่าขาดธาตุอาหารอะไรถึงแม้เราจะเคยเก็บตัวอย่างกันมากมายเลยอย่างเช่นกรณีของใบที่มีโครงสร้างใบเป็นสีเหลืองตรงกลางเป็นสีเขียวเราบอกเฮ้ยเนี่ยอาการนี้น่าจะแมงกานีสนะหรือใบที่เป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยอันเนี้ย เหล็กแน่นอนเลยต้องฉีดเหล็กเพิ่มเติมหรือบางทีไปเจอใบเป็นรอยๆบางคนอาจบอกสังกะสีอย่างแน่นอนเลยอันนั้นน่ะ ถ้าเกิดเรารู้อย่างแน่นอนก็จะช่วยในการทำให้เราใส่ปุ๋ยได้อย่างแม่นยำมากขึ้นแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้นะพี่ยามแนะนำใช้จุลธาตุรวมซึ่งปกติในจุลธาตุรวมเนี่ยเขาก็จะมีแมกนีเซียม แมงกานีสตัวเหล็กตัวสังกะสีมาให้เราอยู่แล้วในสัดส่วนที่มันไม่เป็นพิษเป็นภัยหรือมันไม่ทำร้ายมันไม่ตีกันในตัวจุลธาตุรวมครับพอเราเอามาฉีดลงใบเนี่ยก็ขึ้นอยู่แล้วว่าเขาต้องการธาตุอาหารอะไรใบก็จะดึงเอาพวกธาตุอาหารเหล่านั้นเข้าไปใช้เองวิธีการที่พี่ยามมักจะทำก็คือว่ากรณีที่แดดมันดีตอนเช้าเนี่ยมักจะเป็นช่วงที่พี่ยามเน้นให้มีการฉีดพ่นจุลธาตุนะครับ แล้วการฉีดพ่นเนี่ยมักจะใส่พวกที่เป็นคีเลตเพิ่มเข้าไปไม่ว่าเป็นพวกกลุ่มสาหร่ายหรือกลุ่มอะมิโนนะครับใส่ไปไม่ต้องมากก็ได้คือใส่ให้มันไปช่วยจับพวกจุลธาตุเนี่ยเข้าให้มันเข้าปากใบได้ดียิ่งขึ้นอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำก็คือว่าจะต้องใช้พวกสารจับใบนะครับเพราะว่าตัวจุลธาตุเนี่ยปกติแล้วมันจะมี เป็นธาตุที่เป็นกลุ่มโลหะถ้าเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับมันจะต้องมีตัวไปจับมันแล้วก็เอาไปป้อนมันให้เข้าสู่ปากใบพืชเราใช้สารดูดซึมหรือสารจับใบเนี่ยมันก็ช่วยทำให้พืชเราได้รับจุลธาตุที่เราพ่นไปได้ทันเวลามากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับน่าจะได้รับความรู้แล้วก็นำไปพัฒนาในการทำสวนของตัวเองนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ